มีบางคนสอบถามเข้ามาว่า มือถือ Xiaomi Mi สิบ T Pro เนี่ยสามารถซื้อได้ที่ไหนนะครับ วันนี้ผมมีลิงก์แล้วก็ร้านค้าที่แนะนำที่สามารถเข้าไป พรีออเดอร์ได้ สวัสดีครับ ผมเด่นนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DOODENSTUDIO นะครับ ผมก็จะมาชี้เป้านะครับว่ามือถือ Xiaomi Mi สิบ T Pro เนี่ยสามารถซื้อได้ที่ไหนนะครับ จะมีลิงก์นะครับให้สองลิงก์ด้วยกันนะครับ สองร้านด้วยกัน แล้วก็จะมาบอกเพื่อนๆที่ยังไม่ได้เล็งมือถือรุ่นนี้ด้วยนะครับว่าเฮ้ยมันน่าสนใจตรงไหนนะฮะ ในระหว่างนั้นเนี่ยผมขอ แกะของนะครับไปด้วยแล้วกันนะครับ โอเค ก็ เป็นดูเด่นดูเด่นแกะกล่องไปด้วยนะครับ แล้วก็ฟังผมโม้เรื่องของสเปคของ Xiaomi Mi สิบ T Pro ด้วยนะครับ ตัว Xiaomi Mi สิบ T Pro เนี่ยมันคือมือถือ ห้าจี ที่ราคาไม่แรงนะครับ ราคาสุทธิอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หรือเอาง่ายๆก็คือ หมื่นหกพัน นั่นแหละนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีงบ หมื่นหกพัน เนี่ยก็สามารถที่จะได้มือถือ ห้าจี ได้เลยนะครับ ยังไม่พอนะครับ สำหรับคนที่ชอบเล่นเกมนะ เป็นสายเล่นเกมเนี่ย ตัว ซี พี ยู ของเขานะครับ ก็จะเป็น ซี พี ยู ตัวท็อปของ Snapdragon เลยนะครับ Snapdragon แปดหกห้า นะครับ ซึ่งมันเป็นตัวท็อปเลยนะครับของ Snapdragon คือเล่นเกมเนี่ยหายห่วงลื่นๆเลยนะครับ ถ้าใครที่ชอบเล่นเกมก็ต้องสนใจรุ่นนี้เป็นพิเศษ และที่สำคัญก็คือหน้าจอของเขาเนี่ยเป็นหน้าจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะครับ มันเป็น refresh rate นะครับ แบบปื๊ดๆๆเนี่ยฮะ เป็นการแสดงผลเนี่ยรวดเร็วมากนะครับ สมมติเราเล่นเกมเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม เราก็สามารถที่จะ กดแล้วก็ออกคำสั่งตัวละครให้สามารถเดินได้ยิงได้นะครับ ต่อสู้ได้อย่างฉับพลันนะ ทันท่วงทีนะฮะ ผมไปฟัง กูรูนะที่เขาได้แบบได้เครื่องไปเทสเนี่ย หลายๆช่องเนี่ยเขาบอกว่าเอ้ยเครื่องไม่ค่อยร้อนนะครับ แต่มันก็จะมีข้อติในเรื่องของจอเนี่ยมันไม่ได้ท็อปสุดนะครับในวงการ แต่เอาเป็นว่าถ้าเกิดเล่นเกมเนี่ยมันสามารถเล่นเกมเป็นเครื่องที่เล่นเกมได้ดีมากๆนะครับนะ แบตเตอรี่ให้มาที่ ห้าพัน ด้วยนะ คือแบตเตอรี่ ห้าพัน เนี่ยคือยาวๆเลยเหลือๆเลยนะครับ ยาวๆ คือเล่นเกมเนี่ย ผมคิดว่า อืมเล่นเกม สี่ห้า ชั่วโมง หก ชั่วโมงเนี่ยแบตยังเหลือ เออ คิดว่าอย่างนั้นนะ ถ้าเกิดว่าไม่พอจริงๆเนี่ยก็เอาหัวชาร์จเข้าไปนะครับ เขาแถมหัวชาร์จด้วยนะครับ ชาร์จไว สามสิบสาม วัตต์เลยนะครับ แบบปื๊ดแป๊บเดียวนะครับ ก็เหลือๆนะฮะ สายชาร์จหัวชาร์จแถมมาให้หมดนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็ อีกเรื่องนึงนะครับ การถ่ายภาพนะครับ ถ่ายภาพเนี่ยสำหรับคนที่ใช้งาน เลนส์ tele คือซูมเข้าไปเนี่ยแล้วมันเห็นรายละเอียดเนี่ยเออต้องสนใจนะครับรวมถึงคนที่ได้ใช้งานกล้องที่แบบว่าแบบเอาจอใกล้ๆอ่ะเขาเรียกอะไรนะเป็นเลนส์ macro นะครับต้องชอบแน่นอนเพราะว่า macro ของเขาเนี่ยมี auto focus แล้วก็ภาพเนี่ยคมชัดเอาไปใช้งานได้ ถ้าเป็นคนที่ได้ใช้ macro ก็จะเป็นพวกส่องพระใช่ไหมส่องเกสรดอกไม้หรือไม่ก็ได้ดูแผงวงจรอ่าหรือว่าเศษฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจิวเวลรี่ อันเนี้ยจะได้ใช้แน่นอนผมว่า ถ้าใครที่ได้อยู่กลุ่มประมาณนี้นะครับก็คือมือถือรุ่นนี้น่าสนใจมากๆนะช่วงนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบ pre-order อยู่นะมันจะไม่ใช่แบบประมาณว่าแบบเดินเข้าไปที่ร้านแล้วก็สามารถซื้อได้คือมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ มันจะต้องแบบเป็น pre-order และร้านที่ผมหามาได้เนี่ยสองร้าน โอเค ก็ถ้าใครที่เข้ามาแล้วรู้สึกว่าเอ้ยอันนี้มาไหลจะแกะกล่องก็แกะไปนะครับจะพูดถึงสเปคก็พูดไปนะก็ต้องขออภัยด้วยนะพอดีวันนี้เนี่ยวันที่ผมอัดเนี่ยมันก็เป็น วันอาทิตย์ผมก็ สบายๆหน่อยนะครับก็มานั่งพูดนั่งคุยกับเพื่อนๆนะครับแกะกล่องไปด้วยนะครับแล้วก็พูดถึงสเปค Xiaomi Mi สิบ T Pro ด้วยนะครับเกิดว่าผมมาบอกว่าผมมีลิงก์สามารถสั่งซื้อได้เนี่ยคนส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยดูวิดีโอเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่ก็จะแบบคลิกลงไปข้างล่างแล้วก็คลิกที่ลิงก์แล้วก็ไปซื้อสินค้านะครับประมาณนั้นอยู่แล้วนะครับส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยดูคลิปผมสักเท่าไหร่นะเออผมก็เลยเออ ถ้าอย่างนั้นวันอาทิตย์เนี่ยขอสบายๆแกะกล่องไปด้วยเมาส์มอยไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วมาพูดถึงเรื่องของลิงก์นะครับในการสั่งซื้อเนี่ยร้านค้าเนี่ยผมจะมีอยู่สองร้านด้วยกันนะครับที่ผมเจอนะร้านใน Lazada นะครับร้านแรกที่ผมเจอเนี่ยเดี๋ยวผมขอเข้าไปดูนิดนึงนะครับแถมเยอะมากนะครับนี่เขาแถมทั้ง หูฟังบลูทูธนะครับหูฟังเอ่อที่เป็นแจ็คนาฬิกาสมาร์ทวอทช์นะครับลำโพงบลูทูธของ เจ บี แอล แล้วก็แก้วเก็บความเย็นหัวชาร์จกับอะแดปเตอร์ ทรี in วัน โหแถมเยอะมากนะครับ ยังไม่พอนะมีประกันอีกสองปี แล้วก็ประกันจอแตกเนี่ยหกเดือนด้วยกันก็คือทำจอแตกแล้วก็สามารถเอาไปเปลี่ยนได้ฟรีนะครับ ตืดตืดตืดโอ้ ต้องขออภัยด้วยนะครับร้านที่ผมหามาร้านแรกเนี่ย เขา ออเดอร์เขาเต็มไปแล้วนะครับนี่ไม่ไม่มีปุ่มให้สั่งซื้อแล้วนะครับ โอ้แสดงว่าร้านเนี้ยไม่ได้แล้วนะครับใครที่คลิกลิงก์ไปร้านนี้ต้องขออภัยด้วยนะ ร้านที่สองเนี่ยมีของแน่นอนนะครับ pre-order ได้แน่นอนเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะครับร้าน J-Mart นะครับซึ่งเราก็คุ้นเคยอยู่แล้วนะครับเวลาเราไปเที่ยวห้างนะครับร้านนี้เนี่ยก็จะออกสีแดงๆส้มๆนะครับผมก็แวะเวียนไปบ่อยๆเหมือนกันนะครับร้านนี้ให้ pre-order นะครับจะเป็น Xiaomi Mi สิบ T Pro นะครับ แรม แปด ROM สองร้อยห้าสิบหก นะครับเขาเริ่มจัดส่งวันที่สามสิบเอ็ดเอ่อจริงๆก็วันนี้ปะ เออ วัน วันนี้นี่หว่า เขาเริ่ม เขาเริ่มส่งละ แสดงว่าคนที่ pre-order เนี่ย ก็คือ pre-order ล่วงหน้านะครับ มาก่อนแล้วนะครับ แล้วเริ่มส่งเครื่องวันนี้นะครับ แล้วก็ประกันนะครับ หนึ่ง ปี ร้านเมื่อกี้นี่ประกัน สอง ปี แต่อันนี้ประกัน หนึ่ง ปีนะครับ ยังไงก็ดีกว่านะครับ ประกัน หนึ่ง ปีเนี่ย หมายถึงว่าประกันจอแตก หนึ่ง ปีนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำแบบตกแตกแล้วก็จอแตกนะครับ สามารถเอาไปเปลี่ยนได้ฟรีหนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับ หนึ่งครั้งนะ แล้วก็ประกันตัวเครื่องเนี่ยนาน สอง ปีนะครับ ซ่อมศูนย์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย แต่ว่าอะไหล่จ่ายเอง แถมฟรีเว็บแคมนะครับ ที พี Link ซี หนึ่งร้อย ใช้แบบวิดีโอคอลนะฮะ เอาตัวเนี้ย เอาตัวของแถมเนี่ยไปใช้ได้เลย แต่ผมไม่รู้ว่าคุณภาพมันจะเป็นยังไงนะ แค่เป็นของแถมก็โอเคแล้วนะครับ ยังมีฟรี premium gift box ด้วยนะครับ premium gift box ก็คือไม่รู้มันมีอะไรอยู่ข้างในนะ แต่เอาเป็นว่าเขาแถมก็ดีแล้วนะครับ ราคา pre-order นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ มีค่าจัดส่ง ยี่สิบเจ็ด บาทนะฮะ ถ้าใครที่สนใจก็เนาะ ก็ลองไปคลิกลิงก์แล้วก็ลองไปสั่งซื้อกันได้นะครับ ใครที่แบบว่าอยากจะได้นะครับ อาจจะต้องรอหน่อย ผมคิดว่าไม่เกิน สอง อาทิตย์นะครับ เราก็น่าจะได้ของนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้แค่ลิงก์เดียวแล้วกันนะครับ สำหรับ เอ่อ รีวิวนี้เนาะ เป็นร้าน เจมาร์ท นะครับ สามารถไปสั่งซื้อเป็น pre-order ได้นะครับ ส่วนดูเด่นแกะกล่องอีกชิ้นหนึ่งชิ้นสุดท้ายนั่นคือ โอ้โห เป็นกระดาษก่อน เป็นผลิตภัณฑ์จาก Bear Electric Yogurt Maker ความจุ หนึ่ง ลิตรนะฮะ เขาบอกว่าไอ้กล่องเนี้ย เขาส่งมาผิดหรือเปล่าเนี่ย เอาเป็นว่าถ้าเขาส่งมาเนี่ย ก็ส่งไม่ผิดแล้วแหละ เพราะว่าผมเป็นสายสุขภาพอยู่แล้วนะฮะ สินค้าจากสปอนเซอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะต้องเอาไปลองใช้แล้วก็เดี๋ยวมารีวิวให้เพื่อนๆฟังนะครับว่ามันใช้งานยังไงนะครับ แล้วก็สายสุขภาพเนี่ยต้องชอบแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมไปลองใช้ก่อนนะครับ ในนี้เนี่ยจะมีถ้วยเซรามิกสี่ถ้วยนะครับ แถมฟรีมาให้ด้วยนะฮะ เขาบอกเพลิดเพลินไปกับการเตรียมโยเกิร์ตสูตรพิเศษของคุณนะครับ โยเกิร์ตแสนอร่อย ทำง่ายได้นะครับ ปรับอุณหภูมิได้สามระดับ ว้าว คือผมไม่ค่อยมีความรู้เรื่องการทำโยเกิร์ตสักเท่าไหร่นะครับ ไม่รู้ว่ามัน มันจะดีต่อโยเกิร์ตหรือว่ายังไงนะครับ เดี๋ยวต้องลองไปใช้ดูก่อนนะครับ ก็เร็วๆนี้นะฮะ ไม่เกินวันที่สิบแล้วกันนะ ผมจะลองใช้แล้วก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าสินค้าตัวนี้มันเป็นยังไงนะครับ เปิดปิดสวิตช์ได้ประกันหนึ่งปี มีคู่มือมีปลั๊กไทยนะครับ มีมอก ใครสายสุขภาพนะครับ รอรีวิวตัวนี้ได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้เนี่ยขอบคุณมากๆเลยนะครับ สำหรับคนที่ดูมาถึงตรงนี้นะ เรียกว่า ดูผมบ่นไปคุยไปนะครับ จนจบคลิปเลยทีเดียวในวันอาทิตย์แบบสบายๆนะครับ ก็ไม่ได้อยากจะเป็นทางการอะไรมากมายนะครับ ก็วันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ ขอให้มีความสุขกับวันอาทิตย์นะครับ หรือถ้าใครมาดูวันอื่นๆ ก็ขอให้มีความสุขกับวันอื่นๆนะครับ เพราะว่าทุกๆวันเนี่ยมันเป็นวันที่ดีที่สุดสำหรับเราแล้วนะครับ มันเกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ มันก็ไม่ได้มีช่วงเวลาไหนที่เป็นช่วงเวลาที่พิเศษแบบนี้อีกแล้วนะครับ ไปละ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ อ่า ลาไปด้วยน้องไดโนเสาร์ของผมนะครับ